สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการดูดวง 12 ราศี โดยอาจารย์สรุดา Dr. Fortune จากช่องสรุดา Fortune Professor ค่ะ พบกันอีกครั้งในการพยากรณ์เรื่อง อิทธิพลของดาวพฤหัสที่ย้ายสู่ราศีกุม ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2564 ต่อบุคคลราศีเมษในช่วงระหว่างวันที่ 29 มีนาคม ถึง 28 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ โดยคลิปนี้เน้นการพยากรณ์สำหรับบุคคลที่มีลัคนากำเนิด ราศีเมษ ส่วนชาวราศีเมษก็สามารถพิจารณาคำทำนายประกอบไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ เรามาดูกันว่าดาวพฤหัสที่โคจรเดินหน้าย้ายจากราศีมกรเข้าสู่ราศีกุม จะส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรกันค่ะ ในระบบโหราศาสตร์ไทยให้ความสำคัญกับดาวพฤหัสบดีมาก เพราะถือกันว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ มีคำกล่าวไว้ว่าหากดาวทุกดวงโคจรมาเสียหายหมด มีดาวพฤหัสมีคุณภาพดีเพียงดวงเดียว ดาวพฤหัสก็จะคุ้มครองให้เจ้าชะตารอดผ่านปัญหาหรือความเสียหายไปได้ แต่หากแม้นว่าดาวทุกดวงโคจรมาในตำแหน่งที่ดีหมด มีแต่ดาวพฤหัสที่โคจรอยู่ในตำแหน่งเสียเพียงดวงเดียว ชีวิตก็ดับสิ้นหวัง การที่ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเดินหน้าย้ายจากราศีมกรเข้าสู่ราศีกุมในครั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม ถึง 28 กันยายน พุทธศักราช 2564 เป็นเวลาประมาณ 6 เดือน ในช่วงนี้บุคคลราศีเมษจะได้รับผลกระทบจากดาวพฤหัสอย่างไร มาติดตามกันค่ะ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะหรือเรือนแห่งความสุขความสำเร็จ หรือครรลองชีวิตของบุคคลลัคนาราศีเมษ และดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะหรือเรือนแห่งความเสียหาย ความล้มเหลว ผิดหวัง หรือความไม่คาดฝัน ปัจจุบันทันด่วน หรือการอยู่เบื้องหลัง ได้โคจรมาสถิตในเรือนราภะ หรือเรือนแห่งโชคลาภ โชคชะตา ผลประโยชน์ ผลกำไร รางวัล รายได้พิเศษ หรือความหวังของบุคคลลัคนาราศีเมษ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่โคจรมาสถิตในเรือนลาภะ จะส่งอิทธิพลให้คุณมีความมั่นคงในเรื่องการดำรงชีวิตและมีความสุขในชีวิตมากขึ้น ดาวพฤหัสจะส่งผลให้คุณมีสุขภาพกายและใจที่ดี ปัจจัยเสี่ยงโดยรวมในการดำเนินชีวิตของคุณจะน้อยลง และสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานและการเงินจะดีขึ้นกว่าในปีก่อนหน้านั้น และคุณจะประสบความสำเร็จในความพยายามเพื่อการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือความรักเป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณจะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภผลประโยชน์ ผลกำไร รายได้พิเศษ หรือความหวังความปรารถนาดี ความปรารถนาในชีวิตอย่างมากที่สุดในช่วงนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะ หรือเรือนแห่งความเสียหาย ความล้มเหลว ผิดหวัง หรือความไม่คาดฝัน ปัจจุบันทันด่วน หรือการอยู่เบื้องหลัง ที่โคจรมาสถิตในเรือนลาภะ ก็อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด และอาจจะมีความเสียหายในด้านผลประโยชน์ผลกำไรต่อคุณด้วยเช่นกัน คุณจึงควรต้องระมัดระวังและวางแผนการดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบ เพราะคุณอาจจะมีปัญหาในการจัดการเรื่องใดๆให้ประสบความสำเร็จอย่างราบรื่น หรือคุณอาจจะมีเรื่องความล่าช้า ชะงักงันในการทำสิ่งต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมายในชีวิตอยู่บ้าง หรือในช่วงนี้ชีวิตของคุณอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ควบคุมได้ยาก ซึ่งอาจจะส่งผลให้เรื่องราวหลายเรื่องในชีวิตของคุณ ไม่ดำเนินไปตามแผน หรือเรื่องราวบางอย่างจะเป็นไปอย่างช้าๆ และส่งผลให้กำหนดการหรือเป้าหมายที่ตั้งไว้ต้องคลาดเคลื่อน หรือมีการเลื่อนเวลาออกไปก็เป็นไปได้ ดังนั้นขอแนะนำให้คุณพยายามปรับตัวให้ทันกับสิ่งแวดล้อมและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันที่ทำให้คุณมีความจำเป็นในการใช้ชีวิตด้วยวิถีแบบใหม่ แบบ New Normal นี้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่ากิจกรรมทางสังคมของคุณอาจจะวุ่นวายมากขึ้น ทำให้คุณต้องยุ่งยากวุ่นวายใจมากขึ้นในการรับมือกับการเคลื่อนไหวของผู้คนในสังคมรอบตัว แต่คุณก็จะรู้สึกพึงพอใจกับสภาพแวดล้อมเช่นนี้ด้วยเช่นกัน โดยสรุป ดาวพฤหัสบดีที่โคจรย้ายมาสถิตในราศีกุม ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2564 นี้ จะมีอิทธิพลต่อบุคคลราศีเมษในด้านต่างๆ ดังนี้ ในด้านการงาน ดาวพฤหัสจะส่งอิทธิพลให้คุณมีความกล้าในการริเริ่มเปลี่ยนแปลงด้านการงานใหม่ๆ และคุณจะมีความสามารถในการทำงานที่ดีขึ้น คุณจะได้รับความสำเร็จในทุกภารกิจการงานของคุณ และคุณมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จตามที่ต้องการในสาขางานหรือธุรกิจของคุณ หรือคุณมีเกณฑ์จะได้รับรางวัลสำหรับความพยายามของคุณในการทำงานอย่างมุ่งมั่นและอดทนอย่างยาวนานในช่วงปีที่ผ่านมา หรือคุณอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมก็เป็นไปได้ นอกจากนี้หากคุณเป็นนักธุรกิจ คุณก็อาจจะมีโอกาสในการขยายธุรกิจ และพร้อมที่จะยกระดับความรู้ของตนเอง เพื่อการพัฒนาหน่วยงานให้ทันกับแนวโน้มของธุรกิจในอนาคตด้วยเช่นเดียวกัน และในช่วงเวลานี้คุณจะมีโอกาสได้รับโชคลาภผลประโยชน์หรือผลกำไรที่เป็นผลลัพธ์ที่ดีจากความพยายามในการทำงานอย่างหนักต่อเนื่องมานานของคุณ ส่วนในด้านการเงินสำหรับสถานภาพทางด้านการเงินในช่วงนี้ การเงินของคุณจะอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่ง เนื่องจากคุณอาจจะพบแหล่งรายได้ใหม่ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับรายได้พิเศษก็เป็นไปได้ คุณอาจจะได้รับผลกำไรจากธุรกิจการงานอย่างดี หรือคุณจะได้รับรายได้มากกว่า1แหล่งรายได้ในช่วงเวลานี้ อิทธิพลของดาวพฤหัสจะช่วยยกระดับสถานะทางการเงิน หรือเพิ่มสถานะความมั่นคงทางการเงินของชีวิตคุณ โดยที่คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์ หรือได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากญาติผู้ใหญ่ หรือเจ้านายของคุณ แต่อย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายของคุณก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีทำให้คุณต้องการที่จะลงทุนขยับขยายด้านการงาน โดยอาจจะต้องมีการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยมากขึ้น ดังนั้นคุณจึงควรต้องป้องกันการใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย หรืออย่างฟุ่มเฟือยอย่างมากเกินตัว ขอแนะนำให้คุณระมัดระวังและวางแผนควบคุมค่าใช้จ่ายของคุณอย่างรอบคอบในช่วงนี้ และในด้านความรักความสัมพันธ์ ในช่วงเวลานี้สำหรับคนโสด เป็นจังหวะเวลาที่ดีที่คุณอาจจะได้รับความรักใหม่ๆ ได้พบรักใหม่หรือสัมพันธภาพครั้งใหม่ที่ดี ส่วนคนมีคนรักหรือคู่ครองแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณรักหรือคู่ครองจะดีขึ้นมาก ขอเพียงให้คุณรักษาความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตครอบครัวให้ดี แล้วชีวิตรักของคุณจะราบรื่นด้วยดีค่ะ ซึ่งโดยรวมแล้วชีวิตความรักชีวิตครอบครัวของคุณจะเติบโตและก้าวหน้าไปด้วยดีในช่วงเวลานี้ค่ะ และนั่นคือการพยากรณ์เรื่องอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ย้ายสู่ราศีกุมภ์สำหรับบุคคลราศีเมษค่ะ และนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากสนใจรับการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ Line ID 062 474 5251 หรือที่ Facebook Fanpage Saruda Fortune ค่ะ หากท่านชอบรายการพยากรณ์ของอาจารย์ กรุณากด Subscribe กดกระดิ่ง รวมทั้งกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการในครั้งต่อไปนะคะ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ที่ให้โอกาสเข้าร่วมกิจกรรม 21 วัน Challenge ทำคลิป YouTube 21 คลิปในซีซั่นที่ 2 ค่ะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สมปรารถนาในชีวิตค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ